สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ็ม สีนวลแมวจรนะคะทุกคนเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องเดียวกันนะคะ วันนี้เอ็มจะพาทุกคนมาดูงาน Amazing ค่ะ เป็นเทศกาลตรุษจีนเนาะAmazing ของจังหวัดระนองค่ะดูถนนคนเดินอะไรประมาณนี้ทุกคน แต่ขอบอกเลยคืนนี้เป็นคืนที่3ค่ะเขามี3คืนนะคะทุกคนแล้วก็คืนที่3นี่คนเยอะมาก เยอะมากค่ะทุกคนโอ้โหทะลักเลยทุกคน เอ็มบอกเลยว่าเอ็มเดินไม่จบนะทุกคนนะถ้าเดินจบนี่อีกเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงอ่ะ ซึ่งเอ็มเดินไม่จบเนาะได้ครึ่งเดียว ได้ครึ่งเดียวค่ะไม่ไหวแล้วค่ะเพราะมันแบบเบียดกันน่ะทุกคน เบียดกันน่ะโอ้ยเป็นพันเป็นหมื่นค่ะผู้คนขอบอกเลย แม่ค้าก็ ตรงกลางข้างๆของตรงกลางหนึ่งเป็น3ช่วงเลยนะคะทุกคน คึกคักคึกคัก มีสารพัดสารเพค่ะทุกคนค่ะให้ภาพมันเล่าเรื่องเนาะ ฟังดูกันไปนะคะเพื่อนๆยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องของเอ็มด้วยนะคะ ทำทุกอย่างรวมอยู่ในช่องเดียวนี้เลยค่ะทุกคน ค่ะให้ภาพมันเล่าเรื่องนะคะทุกคนดูกันเรื่อยๆนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ไปตามมาเลยค่ะเราไปเดินเที่ยวกันค่ะตามมาตามมา เดินดูของกันเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ให้ภาพเขาเล่าเรื่องเองนะคะทุกคน เยอะมาก เอ็มก็ไม่แน่ใจว่าเอ็มไม่ได้ลบเสียงทิ้งเนาะมันจะมีเสียงเพลงมาเหมือนกันซึ่งเอ็มก็ไม่แน่ใจว่าติดไหม แต่ว่าเพลงก็ไม่ได้ว่าจบเพลงหรอกทุกคนแค่ผ่านๆเล็กๆน้อยๆเนาะ ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนาะทุกคนเนาะก็ว่ากันไป เอ็มก็ไม่อยากลบเสียงทิ้ง เดินดูของกันนะคะทุกคนของขายเยอะแยะเลยผู้คนเยอะมาก ต่างชาติก็เยอะ เพื่อนบ้านก็เยอะ เยอะค่ะ ส่วนมากเพื่อนบ้านจะเยอะกว่านะ <laughs> เพื่อนบ้านนี่จะเยอะกว่าคนระนองนะคะทุกคน แต่ขอบอกเลยว่าคึกคักมาก คืนแรกเอ็มไม่ได้ไปนะทุกคนคืนแรกคืนสองไม่ได้ไปนะ เขาบอกว่าคนเยอะทุกคืนคนเยอะทุกคืน แล้วก็เดินได้ไม่ถึงครึ่งอะทุกคนค่ะ เดินประมาณ10 นาทีได้ไม่ถึงครึ่งเลยทุกคน ไม่ไหวอะเพราะว่ามันทะลักกันเข้าไปอะทุกคนแล้วต้องเบียดกันอะ บางช่วงก็เดินเหยียบขากันบ้างอะไรแบบนี้ซึ่งไม่ไหวจริงๆ <laughs> เอ็มก็เลยได้คลิปมาให้เพื่อนๆดูกันมา ซึ่งคนก็จะเยอะตลอดแถวเลยค่ะทุกคนเป็นกิโลอ่ะเป็นกิโลเนาะ จะเยอะตลอดแถว ของขายเยอะค่ะมีทุกสิ่งทุกอย่างเลย สารพัดที่จะเลือกได้เลยนะคะทุกคนงาน Amazing นี้เยอะมาก ส่วนใหญ่ก็เป็นผ้ามือสองเนาะผ้ามือสองเป็นหลัก ของกินก็เยอะทุกคน ของกินกับผ้ามือสองนี่แหละเยอะ ยังไงก็ขายได้แน่นอนนะทุกคนนะ ของกินเนี่ย แต่เอ็มก็ไม่ได้อะไรกลับบ้านหรอกทุกคน มาเดินดูผู้คน ผู้คนว่าเยอะขนาดไหน
พี่คะ
ช่วงจังหวะที่
นั่นอะไรอ่ะ
มาตัดต่อคลิปง่วงนอนมากทุกคน
กล่องเช็ดชู่เหรอ กล่องกระดาษทิชชู่เหรอ
ต่อกันไปเรื่อยๆนะ
นี่เหรอ
แต่คนเดินจริงๆทุกคน คนเดินจริงๆเยอะมาก
ไม่ดีกว่าก็อยู่กันโล
อลังการงานสร้าง
ด้วยเลยจ้า
เสื้อผ้าของกินของใช้เยอะไปเสียหมดเพื่อนๆ นี่ขนาดเอ็มเดินได้ไม่ถึงครึ่งนะทุกคนคิดดูสิ ยังเยอะขนาดนี้แล้วขึ้นไปด้านบนจะเยอะขนาดไหนอะทุกคนเอ้ยเป็นกิโล ไม่มีความสามารถเดินขึ้นถึงทุกคนเพราะว่าผู้คนเยอะมาก หลั่งไหลกัน มะม่วงเบาออกเยอะค่ะช่วงนี้ทุกคน ช่วงนี้มะม่วงเบาออกเยอะมาก
ซื้ออันนี้ไว้กินตอนเช้า
เยอะจริงๆ เดี๋ยวอีกประมาณ1 อาทิตย์จะเยอะกว่านี้นะคะทุกคนจะเยอะกว่านี้เลยมะม่วงเบา
ป้าเลยตาใหญ่
ลาบูบูอะไรก็มีนะคะ
ใน เก็บอย่างเดียว
รองเท้าก็เยอะ
เอาไหมคะ ลองดูว่า ดูตาเกียบนะ นั่นที่ใส่อยู่ใหญ่ไปลองดูว่าเออน่า ใส่ดูกัน
โชคดีอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนถ้าใครอยู่ในตลาดเขาจัดตรงสี่แยกไฟแดงอะทุกคน และร้านที่อยู่ในตลาดก็สบายเลย เปิดขายกันได้ดึกดึกดื่นดื่นไปเลยทุกคนมีหน้าร้านเองก็สบายไปหน่อยหนึ่ง ไม่มีเราก็ไปเช่าก็ไม่ต้องเช่าไม่ต้องเช่า รู้สึกว่าไม่ต้องเช่าค่ะ ทุกคนน่าจะฟรีงานนี้ ทุกคนเห็นไหมคะนู่นแหละไฟไกลๆไปอีกเยอะไปอีกไกลเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นกิโล แม่ค้ามะม่วงค่ะทุกคนค่ะดูใส่หมวกมะม่วงด้วยนะทุกคน น่ารักตะมุตะมินะเพื่อนๆนะ เราเหนื่อยเราเมื่อยเราก็เดินลงเดินกลับแค่นั้นแหละทุกคน ดูนะคะว่าทุกคนว่าเอ็มจะเดินได้ไกลขนาดไหน นี่ค่ะตัวเอง ส่วนมากเพื่อนบ้านเยอะค่ะเพื่อนบ้านเยอะมาก เอ็มส่วนมากไปงานเอ็มไม่ค่อยได้อะไรกับเขาหรอกค่ะทุกคนเอ็มไปเดินเดินอะ และเดินได้ไม่นานด้วย โอ้ยทำคลิปวันนี้ง่วงนอนไปด้วยตายแล้ว เยอะแยะไปเสียหมดทุกคนเอ้ย นี่คือเอ็มเดินลงแล้วนะทุกคน <laughs> เอ็มเดินลงแล้วค่ะเอ็มไม่ไหวแล้วค่ะ เอ็มขี้เกียจขึ้นไปเบียดละมีขนมจากนี่มีผักมีเผือกมีหมดละทุกคน ทุกคนดูสิถ้าเอ็มเดินขึ้นไปด้านบนนะ เอ็มจะได้คลิปอีกเยอะเลยนะเพื่อนๆแต่ว่าเอ็มเดินไม่ไหว ตรงนี้รู้สึกคนยังฝั่งเดินลงนี่คนยังน้อยหน่อยเดินขึ้นนี่ไม่ไหวจริงๆ ต้องยูเทิร์นกลับเลยทุกคนไม่ไหว เพราะว่ายิ่งเดินเข้าไปลึกเมื่อไหร่นะคะทุกคนคนยิ่งแน่น คนยิ่งแน่นอีกเยอะ รองเท้าเยอะแยะหมดเลยค่ะทุกคนร้านในตลาดที่มีขายรองเท้าก็สบาย ขนรองเท้ามาขายหน้าร้านกันโละกันไปเลย งาน Amazing โละทีหนึ่ง ไม่ได้อะไรเลยทุกคนที่จริงอยากซื้อรองเท้านะแต่ขี้เกียจเพราะคนมันเยอะไงก็เลยขี้เกียจ
ใช่
มันต้องไปด้วยกันนะครับ มันจะเหลือสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ได้ครับ
ผัดไทยผัดไทย รอบที่แล้วมาทำคลิปผัดไทยเจ้านี้แหละทุกคน ขนมเบื้องพม่าทุกคนขนมเบื้องโบราณ ของกินน่ะยังไงก็ขายได้นะเพื่อนๆนะของกินน่ะ ยังไงก็ขายได้ วัฟเฟิลวัฟเฟิล หมูปิ้งไก่สะเต๊ะอะไรก็ว่ากันไปทุกคนเสื้อผ้ามือสองมือสองเยอะไปเสียหมด ตอนแรกเอ็มคิดนะทุกคนเอ็มจะเอาเสื้อผ้ามือสองไปขายไม่เอาดีกว่า <laughs> ขี้เกียจ เพราะว่าเอ็มไปนั่งแบบนี้เอ็มตายแน่ๆเลยทุกคน ไม่ไหว สองข้างทางมีแต่ของกินทั้งนั้นทุกคน อันนี้เกี๊ยวต้ม เกี๊ยวต้มพูดถึงหน้าทำขายนะทุกคนเกี๊ยวต้มเนี่ย มีนะทุกคนทอดมงทอดมันอะไรมีหมดอันนี้ศาลไต่แต๊ะเอียนะคะทุกคนศาล เจ้าไต่แต๊ะเอีย ไต่แต๊ะเอียคนมาขอพรขออะไรกันนะคะทุกคนอันนี้เตรียมขายของเนาะ ก็เป็นสิริมงคลใช่ไหมคะทุกคนก็เป็นสิริมงคลเนาะ
อันนี้ใส่พริกกระเทียมไหมคะ
อันนี้เดินลงนะคะทุกคนใกล้จะถึงที่เอ็มไว้มอเตอร์ไซค์แล้ว <laughs> กุ้งแช่น้ำปลา พวกกุ้งดองเกาหลีกุ้งดอง ปลาแซลมอนดองทุกคนเอ้ย เยอะแยะไปหมดทุกคน งาน Amazing ค่ะทุกคนค่ะ 3 วัน อันนี้คืนสุดท้ายเนาะ คนเยอะ โอเคค่ะทุกคน เอ็มขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องของเอ็มด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ฝากด้วยนะคะทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของเอ็มด้วยนะคะ ค่อยๆโตขึ้นไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ bye bye สวัสดีจ้า ขอให้เพื่อนๆสุขภาพแข็งแรงนะคะ ทำช่องก็เฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ สวัสดีจ้า
ของลูกค้าน้ำจิ้มแยกไหม